เอ้ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็ นี่เราพาเจ้าไดโนเสาร์คอยาวมาเจอกับเจ้าไดโนเสาร์ตัวใหญ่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 ดูนี่สิทุกคน โอ้โหเหมือนโอ้ยไดโนเสาร์ของเรา หางมันหลุดไปแล้วทุกคนไหนดูสิ เย้ยโอ้ยหัวมันก็หลุดด้วยทุกคนในตายสิ โอ้ my god นี่ เฮ้ยมันเดินได้ยังไงวะเนี่ยดูดิทุกคน โอ้ยจับประกอบร่างกันดีกว่า ว้าว พระเจ้าจอร์จ มันไปได้ยังไง นี่โอ้โห ว้าวนี่คอโคได้นี่จระเข้ด้วย อ้ายเจ้าจระเข้ นี่โอ้โหไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากเลยนี่เจ้าตัวนี้เหมือน คล้ายๆกันเลยทุกคนดูสิ ว้าว ดูว้าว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  โอ้โห my god นี่เดี๋ยวให้มันเดินดูสิ ทุกคน ตัวนี้เดินได้ไหม อ๋อไปเลยเจ้าไดโนเสาร์ นี่ ตัวนี้ เฮ้ยไปเลย เฮ้ยตัวนี้หล่นหักไปเลยทุกคน โอ้โหแบตเตอรี่หลุดหมดเลย นี่เฮ้ยจระเข้เดินไปนู่นแล้วจระเข้ไปไหนแล้วเนี่ย จระเข้จะหล่นไหมเนี่ย โอ้จระเข้จะกระโดดโอ้ยกระโดดแล้ว พระเจ้าจอร์จ นี่เจ้าไดโนเสาร์พวกนี้ ว้าวดูสิทุกคน นี่ เราเก็บแบตเตอรี่เขาก่อน นี่ โอ้ my god โอเคทุกคนวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูนี่สิทุกคน ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ ว้าว โอ้โหโอ้ดูสิมีหลายตัวเลยทุกคน โอเคทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันอีกนะครับ บ๊ายบายยูฮู